สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเล่น Pick a Deck กันนะคะ หัวข้อก็คือว่า ใครกำลังแอบชอบลูกดวงอยู่ค่ะ ก็ขอเริ่มจากคนที่ เลือก deck นี้ <coughs> เลือก deck นี้ก่อนเลยละกันว่าใครที่กำลังแอบชอบพวกเธออยู่นะ ขอเช็คลัคนาก่อน Tower มีคนเพิ่งเลิกกับใครล่าสุด The Tower มา มีคนที่เพิ่งเลิกกัน หรือลดสถานะกับคนเก่า Hierophant ขอเปิดก่อน Justice มีคนเกิดราศีตุล มีคนเกิดราศีตุลขึ้นมา ตุล กุมเมถุนก็เป็นไปได้ในธาตุลมนะคะ มีคนทำงานในศาลตุลาการ มีคนทำงานเป็นผู้สอนคุณครู ให้ความรู้หรือเป็นไลฟ์โค้ช สถานการณ์ของเธอล่าสุดเพิ่งลดสถานะจากใคร สักคนมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนนะคะ โอเค เรามาเช็คกันเลยว่าใครแอบชอบพวกเธออยู่นะ คนที่แอบชอบพวกเธอ คือคนที่ เธอเคยทำให้เขาเสียใจ หรือไม่ก็เขาเคยทำให้เธอเสียใจสามดาบขึ้นมา เขามีโอกาสเป็นธาตุลม ธาตุลมนะราศีกุม กับเมถุนเนี่ย คนที่แอบชอบเธอหรือชอบเธออยู่ในตอนเนี้ยเป็นคนที่ชอบเอาปัญหามาให้เธอ หรือมีประสบการณ์ที่ ช่วยเหลือพวกเธอให้ผ่านให้รับการชัยชนะในบางเรื่อง เป็นเกี่ยวกับผ่านอุปสรรคด้วยกันมาเคยมีสตอรี่ด้วยกัน ใครนะ เจ็ดถ้วย เป็นคนที่เคยอยู่ในตัวเลือกของพวกเธอ แต่ไม่ได้เลือก แล้วเขาชอบเราทำไม เขายังชอบเราอยู่ เพราะว่าเธอเป็นคนที่พิเศษมาก จริงๆไพ่สำหรับเนี้ยมันเป็นไพ่Angel เนาะ มันจะไม่มีในสำหรับไพ่ ทาโรต์อันอื่น ก็เป็น special ของกองเนี่ย นะคะ พวกเธอมีความ dark feminine อะ dark feminine คืออะไรแม่หมอก็คือเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดลึกลับ เหมือนกับคนที่เข้ามาเลือกสำหรับไพ่กองนี้เลย เป็นคนที่ลึกลับน่าดึงดูดนะ เขาเลยชอบ คือเร้าใจ แล้วก็ชอบเธอที่เธอเป็นแบบนี้ เขาเป็น King of Cup มีคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิก เขาเป็นผู้ชายใจดีแล้วเป็นคนที่เคยอยู่เบื้องหลังสนับสนุนพวกเธอเขาชอบเธออยู่คนนั้นนั่นแหละค่ะ นะ แล้วเขาจะทำยังไงบอกไหม เขาคงไม่ได้บอกความรู้สึกกับเธอนะคะเพราะว่า เขาคิดว่าบอกไปมันไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ได้ทำให้เธอมาคบกันไม่อยากเปลี่ยนสถานะเพื่อน เขาเก็บเอาไว้ดีกว่าเหมือนคนคนนี้ก็กลัวการปฏิเสธเหมือนกันนะคะ เขาเลือกที่จะนิ่งเป็น King of Pentacles เพราะเขาอยากให้ทุกอย่าง เหมือนไม่อยากให้ทุกอย่างพัง สถานะตอนนี้ก็โอเคแล้วถ้าบอกไปแล้วเนี่ยลูกดวงจะหายไปไหมเขาคิดแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะลูกดวงที่เข้ามาดูนะหากชอบสไตล์การอ่านแบบแม่หมอฝากติดตามด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะคนที่เลือกเด็กที่หนึ่ง โอเคขอไปต่อคนที่เลือกเด็กที่สองนะ โอเคมาต่อกันเลยสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาเลือกเด็กที่สอง ใครที่แอบชอบเธออยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่มุ้งมิ้งมากๆเลยเนาะ เช็คลัคนาพวกเธอก่อนละกัน ลัคนาพวกเธอเป็นราศีพฤษภ นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เข้ามาเลือกเด็กนี้นะ เป็นคนที่อายุ เป็นยังนิสัยเด็กๆอยู่หรือว่า ชอบแต่งตัววัยรุ่นวัยรุ่น แล้วจริงๆมีคนมาชอบพวกเธอเยอะมาก เป็นบุคลิกที่เป็นที่รักเพราะพวกเธอเป็นคนที่นิสัยเด็ก เป็นเด็กตลอดเวลามันทำให้หลายคนชอบพวกเธอ อู้จริงๆพวกเธอคนที่เลือก เด็กเนี้ยพวกเธอเป็นคนที่มีคนชอบเยอะ หรือตอนนี้พวกเธอมีแฟนแล้วนะคะ หากมีคนคุยตอนนี้ อาจเป็นโซเมทของพวกเธอแต่ว่าหัวข้อของเราวันนี้ก็คือใครแอบชอบพวกเธออยู่นะคะ เรามาดูกันนะ Seven of Cups Choice มีเยอะอ่ะมันมีหลายคนอ่ะ ฮอตมาก คนที่แอบชอบพวกเธอเนี่ยมันมี 2-3 คนอ่ะ มี3คนอ่ะ ฉันจะอ่านพลังงานใครก่อนดี หนึ่งเลยเป็นผู้ใหญ่ที่อายุห่างกับเธอเป็นคนที่เคยให้เงินให้ของขวัญให้อะไรเธอโดยที่เขาอาจจะเข้าหาทางการงานการเรียนการ support แต่เขามีเรื่องแฝงก็คือว่าเขาชอบเธอ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วเป็นคนที่จากมาแล้วมากกว่า8 เดือน เขาก็ชอบเธอนะคะ เพราะมันมี7ถ้วยมันมีคนชอบเยอะ คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ราศีธาตุดินนะ ใครแอบชอบเธออีกแล้วเธอเป็นคนที่ไม่รู้ตัวด้วยว่ามีคนแอบชอบเธอเยอะแต่เธอไม่รู้ตัว ลูกดวงฉัน เป็น busy woman ใช่ไหมเลยไม่ได้สนใจแบบใครจะชอบ มีหลายคนเครียดเพราะชอบเธอนะครับเพราะเธอน่ารักนะ เนี่ยมันมีคนเพราะบางกลุ่มมีแฟนแล้วหรือเขาคิดว่าพวกเธอมีแฟนแล้วนะคะใครที่เป็นคนโสดอยู่เนี่ยเขาเลยแบบไม่กล้ามาขอโอกาสพวกเธอนะหากพวกเธอโสดเนี่ยก็ เปิดโอกาสให้คนพวกนี้เข้ามาในชีวิตนะ มี3คน คนแรกเป็นผู้ใหญ่ คนที่2คือคนที่จากไปแล้วคนที่3แม่หมอคิดว่า เป็นคนที่ ออกแนวเป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้มากกว่านะคะเพราะว่าตอนแรกเห็นสามเหรียญขึ้นมาใต้สำรับด้วยนะ เขาแบบ3คนฮอตมากเลยอะพวกเธอ ประมาณนี้นะแล้วพวกเธอจะเอาไงต่อกับเขาไหม พวกเธอจะไม่เลือก ไพ่พระกับหัวพวกเธอก็จะปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนที่เข้ามาเลือกเด็กเนี้ยเป็นคนที่มีแฟนแล้วส่วนใหญ่หรือมีคนคุยที่ชอบอะค่ะ แต่คนที่เราไม่ได้ชอบเขาอาจจะชอบเรามันเป็นสตอรี่ประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู Pick a Deck ของแม่หมอนะถ้าใครชอบการอ่านแบบนี้แม่หมอก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคขอต่อ คนที่เลือก deck ที่3คนที่เลือก deck ที่3ขอเช็คลัคนาใครแอบชอบพวกเธออยู่กันนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีคน ตกเป็นตัวเลือก มีคนตกเป็นตัวเลือก แล้วจะมีคนได้ถูกเลือก ราศีกุมตุลเมถุนอีกแล้วมีราศีเมษด้วยนะครับพวกเธออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน นะครับในตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ แต่ว่ามันจะชัดเจนเร็วๆนี้นะเพราะว่ามันจะมีคนให้คำตอบบางอย่าง เธอเป็นฝั่งถูกเลือกหรือ เป็นผู้เลือกวะเนี่ยถูกเลือก ผู้เลือก เธอเป็นฝั่งผู้เลือกมากกว่า เธอกำลังเลือกคนเหรอ ว่าจะคบกับใครดี เธอจะเอายังไงดี เธอจะเอาไงต่อกับชีวิต แล้วเธอจะ move ไปทางไหน แล้วใครแอบชอบเธอ เธอรู้แล้วนี่ Judgment คู่กรรม Judgment แฟนอดีตเหรอ God คนที่แอบชอบเธออยู่อะคือแฟนเก่า คือคนคุยเก่าแฟนเก่าของเธอ เพราะว่ามันมีไพ่ศีลเสมอกันแบบธาตุดินขึ้นมา แล้วมีไพ่ Judgment ขึ้นมา มันเป็นไพ่บาปกรรม อดีตแฟนเก่าของเธอแอบชอบเธออยู่ แล้วถ้าเธออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือคาราคาซังอะแล้วเธอตัดไม่ได้อยากจะบอกไว้เลยว่าสิ่งพวกเธอเสมอกัน ยังมีบุญกับบาปร่วมกันเลยไม่สามารถตัดคนคนนี้ได้นะครับ เราตัดได้ไหม บางคนมีลูกมาเกี่ยวข้อง มีเด็กมาเกี่ยวข้อง ใช่ แต่แม่หมอฝากไว้เลยนะ หากเธอจะเลือกอยู่หรือจะเลือกเดินออกมาเนี่ย ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาก็ได้ ถ้าเธอทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เอ็มเพสอยากจะบอกเธอว่าเขาพยายามที่จะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดให้เธอนะ ถ้าเธอยังติดกับความสัมพันธ์เก่านะครับถึงแม้ว่าหัวข้อวันนี้เราจะมาดูว่ามีใครแอบชอบเธอไหม แต่มันขึ้นเป็นพลังงานคนเก่านะครับ ที่ยังแบบคิดถึงอะไรอาวรณ์แม่หมอไม่เห็นคนนอกเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คนที่เข้ามาเลือกเด็กที่3นะ ถ้าชอบการอ่านแบบแม่หมอก็ฝากติดตามแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย